คุณผู้ชมคะ หลังจากที่ทำความรู้จักกับน้ำดื่มตราสยามกันไปบ้างแล้ว ในครั้งนี้เราขอเปลี่ยนบรรยากาศพาคุณผู้ชมออกทริป ตระเวนหาร้านเด็ดเมนูอร่อยทั่วเมืองสยาม จะเป็นที่ไหนบ้างนั้น เราไปชมพร้อมๆกันในช่วง สยามพาชิมค่ะ
ร้านนี้ร้านครัวเขาใหญ่อยู่กม สิบสามจุดห้า ถนนธนรัตน์ทางขึ้นวนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ซึ่งเดี๋ยวนี้เป็นมรดกโลกแล้ว อาหารของเราก็จะเน้นเรื่องแฮมเป็นหลัก รวมกันระหว่างสไตล์ยุโรปกับอาหารไทย ให้มันเข้ากันเป็นบรรยากาศบ้านสวนง่ายๆ จานที่เห็นอยู่ด้านหน้านี่คือแฮมซี่โครงอ่อนนะครับอาจะเป็นด้านสามชั้นของหมูซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างกระดูกซี่โครงแข็งกับซี่โครงอ่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีริ้วมันนะครับ ริ้วมัน ซึ่งจะทำให้หมูเนี่ยมีความนุ่ม นะแล้วหอมอร่อย จานถัดมานี่ก็คืออ่า ยำแฮม โดยการใช้แฮมสันนะครับ เป็นส่วนประกอบ แล้วก็นำมายำโดยใช้น้ำมะนาวพริกขี้หนูสด แล้วก็หอมหัวใหญ่ใบขึ้นช่ายเป็นส่วนประกอบนะครับ จานถัดมาอีกจานหนึ่งคือ กะเพราหน้าอกเป็ด เราจะใช้เนื้อหน้าอกเป็ดล้วนๆเอามาทำแฮมซะก่อน หลังจากนั้นเราก็เอาพริกกะเพราผัดโดยมีหัวหอมใหญ่เป็นเครื่องปรุงอีกตัวหนึ่งนะครับ มาเขาใหญ่ไม่แวะครัวเขาใหญ่ มาไม่ถึงเขาใหญ่นะครับ ขอเชิญทุกคนครับ ขอบคุณมากนะครับ
เดินทางเพียง สอง ชั่วโมงจากกรุงเทพ ก็สามารถออกมาพักผ่อน รับสิ่งดีๆจากธรรมชาติ เป็นการเพิ่มพลังกายพลังใจ ให้พร้อมลุยกับทุกอุปสรรคของวันใหม่ สยามพาชิมครั้งหน้า จะพาไปแนะนำร้านเด็ดเมนูอร่อยที่ไหนนั้น ติดตามได้ใหม่ในตอนต่อไปค่ะ สนับสนุนโดยน้ำดื่มสยาม